สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจอกับ Wildtrak ตัวท็อปรุ่นพี่รุ่นใหญ่ตัวดุนี่เลยครับ ก็คือ Wildtrak 4x4 นั่นเองนะครับ ไฟหน้าเป็นอย่างนี้ครับ Matrix LED นะครับ สังเกตดีๆ ไฟ 4x4 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทเท่านั้นเองครับ คันนี้มีออปชันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Bas Fam Car เป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ไฟหน้า Matrix LED นี่ครับทำงานส่องสว่างกลางคืน เวลาเราหักเลี้ยวไปทางไหน ไฟตัวนี้จะหักเลี้ยวตามไปด้วยนะครับ และคันนี้มีระบบ Adaptive Cruise Control นะทำงานเหมือนเดิมจนถึงจุดหยุดนิ่งแบบ Stop and Go นะครับ คันหน้าวิ่งเท่าไหร่วิ่งตามคันหน้านะครับ คันหน้าหลบปุ๊บจะเป็นความเร็วที่เราตั้งเอาไว้นะครับ สมมุติเราตั้งไว้ 200อะ คันหน้าวิ่ง 120 เราตามมา 120 คันหน้าหลบปุ๊บกลายเป็น 200 ขึ้นไปทันทีนะครับ และต่อมานะครับคันนี้มี lane keeping และ Adaptive ที่ทำงานคู่กันนะครับ ก็คือระบบช่วยพยุงให้อยู่ในเลนนะครับ และต่อมาคันนี้มีกล้องรอบคัน แล้วก็ระบบฉีดน้ำทำความสะอาดเลนด้านหน้าเวลา เลนเลอะเทอะนั่นเองนะครับ และตัวนี้นะครับ ไฟ daytime running light ตัว C แบบนี้นะครับ กระจังหน้าโครเมียม honeycomb แบบสวยๆเลยนะครับ และด้านล่างนะครับนี่กล่องเรดาร์การทำงานเซ็นเซอร์รอบคัน คุณจะขอลากจูงมีมาให้ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ และต่อมาที่ผมจะพามาดูกันเลยก็คือคันนี้มีการตกแต่งพิเศษนี่นะครับแม็กเป็นแม็ก 4L นะครับนี่ สวยมากนะครับโอ้โหนี่คือแม็กที่สุดยอดมากๆนะครับแม็ก 4L นี่ผมบอกเลยว่าเป็นราคาที่ ทุกคนได้ยินแล้วก็จะตกใจ แต่ว่าถามว่าการใช้งานดีไหมดีเป็นยางคุณภาพเป็นยางและแม็กคุณภาพที่ดีมากนะครับ แม็กตัวนี้คือแม็กที่ทุกคนจะ อยากได้อะแม็ก 4L นะครับและต่อมานะครับตัวนี้มีสัญลักษณ์ bi-turbo ด้านข้างแบบนี้ครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีกล้องรอบคันตรงนี้ ไฟส่องสว่าง นี่ใต้พื้นรถมีมาให้นะครับ blind spot ก็มีแล้วก็ครอบกระจกเป็นแบบ metallic gray แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้ราวหลังคาเดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วต่อมาไม่มาดูภายใน 4x4 กันนะครับ นี่เลยนะครับ ภายใน 4x4 มาดูกันเลย กระจก auto click 4 บานนะครับ แล้วก็มี ambient light เหมือนเดิม แต่อันนี้ยังไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ไฟธรรมดา ไฟหรี่ ไฟปิด ไฟออโต้ dim แสงหน้าจอ ลดแสงหน้าจอ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้าก็ยังเป็นไฟฟ้าควบคุมทิศทางเหมือนเดิม เหมือนทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวสุด นะครับ4x4 ความพิเศษนี่มันจะมี 4 high 4 low ขึ้นมาตรงนี้ครับ เห็นไหม เออเท่มากเลยนะอันเนี้ยเออและคือความพิเศษของมันเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือโหมดของมันนี่ โหมดการขับขี่ของ 4x4 นะครับมาดูที่หน้าจอกันเลยนะครับ นี่ดูดีนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดโอเคก่อนนะครับ โอเคโอเค นี่เลย โหมดธรรมดา โหมดประหยัด โหมดลากจูง โหมดถนนลื่น และ นี่ครับ โหมดโคลน โหมดทรายมีเพิ่มมาให้ อันนี้คือ4คูณ4นะครับ นี่ พอเราไปโหมดทรายปุ๊บ ตัวนี้จะเข้าเป็นเกียร์ 4 High ให้ทันทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มสถานะกล้องออฟโรดด้านหน้า แล้วก็เปิด diff lock ได้เลยจากหน้าจอนะครับ ก่อนที่จะทำการขับขี่ให้เรา diff lock ล้อหมุนไปพร้อมคู่หน้าแบบไม่ diff ไม่ฟรีนะครับ เราจะปิดแล้วก็กดงี้ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ และคันนี้มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้เหมือนเดิมครับ นี่ไฟ ambient light ทำงานจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม สีฟ้าๆทั้งคันนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้4ทิศทางเหมือนเดิมนะครับ และต่อมาเรามาดูด้านหลังกันเหมือนเดิมครับผมที่ผมจะพูดเลยไม่ได้คือมีแอร์หลังนะครับ แล้วก็ power outlet ก็คืออยู่ในเก๊ะตรงกลางนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเสียบหัวอะแดปเตอร์ได้ แล้วก็มี USB-C USB A มาให้เรียบร้อยนะครับ บอยฟ้านี่เป็นบอยฟ้าคู่หน้านะครับ เป็น auto click 4บานเหมือนกัน นี่ roll bar Wildtrak ช่วยเรื่อง aerodynamic และคันนี้มีการตกแต่งสติกเกอร์ Ranger แบบนี้เท่ไดโนเสาร์ข่วนมาด้วยนะครับโหนึกว่า Raptor นะครับ และต่อมานะครับนี่ เหยียบกระบะท้ายมีมาให้นะครับ ความพิเศษของ 4x4 อย่างที่ผมเคยบอกเลยก็คือ ไฟท้ายหลังแบบนี้นี่คือ 4x4 ขับตามมาปื๊ดรู้ปุ๊บ เฮ้ย LED เต็มว่ะโคมแต่งหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ นี่คือไฟของ 4x4 นั่นเองนะครับ Wildtrak สัญลักษณ์ 4x4 จะอยู่นี้อะคริลิก ปั๊มโลโก้ใหญ่ๆมาเลยคำว่า Ranger นะครับ มีกล้องหลังมาให้อีก ใช้งานได้ดีจริงๆ ครบเซ็ต เต็มระบบอ่ะผมบอกเลย 4x4 ปุ๊บ คันนี้ก็ยังมีการตกแต่ง นี่โช้คค้ำท้ายฝาท้ายของพี่เบิร์ด GP Pro นะครับ สามารถสั่งติดตั้งกันได้ผ่านเซลล์ที่มาซื้อรถนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ วิธีการปิดปกติเรากระบอกโช้คมันจะรั้งนะครับ แต่อันนี้มันไม่รั้งจริง นี่เห็นไหม ปิดได้ปกติ เปิดก็กดปุ๊บปล่อย ไม่ล้มไม่หล่นโป้งป้างไม่โดนหัวเด็กแน่นอนถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับ ใช้งานได้ดีจริงๆโช้คตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ นี่เลย power outlet ด้านหลัง และรูเสียบชาร์จแบบอะแดปเตอร์มีมาให้ สามารถชาร์จแบตใช้งานได้จริงนะครับ แล้วเวลายกอย่างผมลืมบอก เอ้ย ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ดีว่ะ คานผ่อนแรงนะครับ นี่ โหดูสรีระรถรอบๆนะครับ คือเท่มากนะครับ ราคาเจ้าตัว Wildtrak 4x4 ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีแบบนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ ถ้าเป็นสีส้มแบบโน้น หรือว่าสีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็ต้องเพิ่มเงินอีก 12,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Bas Fam Car นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ